สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราก็มีเมนูง่ายๆมาฝากกัน วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำผัดผักกาดดองใส่ไข่สำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มีผักกาดดองค่ะ ผักกาดดองเนี่ยตอนที่เราซื้อมานะคะ เรานำมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ผึ่งให้สะเด็ดน้ำค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นฝอยๆแบบนี้ค่ะ ไข่เป็ด ในส่วนของเครื่องปรุงก็จะมีซอสเห็ดหอม ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายผงปรุงรส กระเทียมสับ พริกไทยป่น ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามมัน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็จะนำไข่ลงไปเจียวก่อน วันนี้เราใช้เป็นไข่เป็ดค่ะ เพราะไข่เป็ดเนี่ยสีเขาจะสวยกว่า แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีใช้ไข่ไก่ก็ได้ค่ะ พอไข่เป็ดเขาเริ่มเซ็ตตัวเราก็นำไข่ลงมาพักไว้ก่อนค่ะ ใช้กระทะใบเดิมเลยค่ะ ผัดต่อเลย ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ กระเทียมสับค่ะ แล้วก็ผัดให้กระเทียมหอมแล้วก็เหลืองสักหน่อยค่ะ ตอนที่เพื่อนๆซื้อผักกาดดองมานะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วลองชิมดูนะคะ ว่าผักกาดดองของเราเนี่ยมีรสชาติเค็มหรือเปรี้ยว ตอนปรุงเราจะได้กะเครื่องปรุงได้ถูก กระเทียมเริ่มหอม กระเทียมก็มีกลิ่นหอมแล้วก็เหลืองแล้วค่ะ เราก็ใส่ผักกาดดองลงไป เราจะผัดผักกาดดองกับกระเทียมแล้วก็น้ำมันก่อนค่ะ ให้น้ำมันเนี่ยเขาเคลือบที่ผักกาดดอง เราก็จะปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ซอสเห็ดหอม ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว ใส่ประมาณครึ่งช้อนค่ะ เพราะผักกาดดองน่ะ เพราะผักกาดดองเมื่อกี้ลองชิมดูแล้วจะมีรสชาติเค็มนำ เดี๋ยวเราใส่ผงปรุงรสอีกค่ะ ครึ่งช้อนชา ตามด้วยน้ำตาลทราย รสชาติของผัดผักกาดดองใส่ไข่นะคะ ก็จะมีรสชาติเปรี้ยวจากผักกาดดองนะคะ ความเค็มจากผักกาดดอง แล้วก็มีรสชาติหวานตามนะคะ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยค่ะ เมนูนี้ทำง่ายๆค่ะ ผัด แล้วก็ทานกับข้าวสวยร้อนๆได้เลย ได้รสชาติตามที่เราชอบแล้วเราก็จะใส่ไข่ที่เราเจียวไว้ลงไปเลยค่ะ ไข่เราก็จะเป็นก้อนน่าทานเลยค่ะ นี่ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ก่อนที่เราจะปิดแก๊สนะคะ เดี๋ยวเราจะโรยพริกไทยป่นลงไปค่ะ เพิ่มความหอม อ่า แล้วปิดแก๊สเลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดผักกาดดองใส่ไข่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ